ดร.ณัฏฐ์ชี้ สีหศักดิ์ไปร่วม UNGA ทำได้ไม่ขัดรัฐธรรมนูญ สืบเนื่องเป็นข้อถกเถียงกันวงกว้างว่านายสีหศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนำคณะผู้แทนไทยเข้าร่วมการประชุมสมัชชาสหประชาชาติ UNGA สมัยสามัญครั้งที่ 80 ณ นครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาโดยที่รัฐบาลอนุทินชาญวีรกูลยังไม่ได้แถลงนโยบายอันเป็นการกระทำขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่อย่างไรนั้นล่าสุดดร.ณัฏฐ์หรือดร.ณัฐวุฒิวงศ์เนียมนักกฎหมายมหาชนได้ให้ความเห็นเพื่อประโยชน์สาธารณะและกล่าวว่าเมื่อครม.เข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณต่อพระมหากษัตริย์ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 161 วรรค 1โดยคณะรัฐมนตรีจะบริหารราชการแผ่นดินได้ต้องแถลงนโยบายต่อรัฐสภาตอนตามรัฐธรรมนูญมาตรา 162 วรรค 1แต่กลไกรัฐธรรมนูญมีหลักย่อมมีข้อยกเว้นที่ว่าก่อนแถลงนโยบายต่อรัฐสภาหากมีกรณีที่สำคัญและจำเป็นเร่งด่วนหากปล่อยให้เนิ่นช้าไปกระทบต่อประโยชน์สำคัญของแผ่นดินคณะรัฐมนตรีที่เข้ารับหน้าที่จะดำเนินการไปพลางก่อนเท่าที่จำเป็นได้ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 162 วรรค 2กรณีนายสีหศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนำคณะผู้แทนไทยเข้าร่วมการประชุมสมัชชาสหประชาชาติ UNGA สมัยสามัญครั้งที่ 80 ณ นครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาโดยที่รัฐบาลนายอนุทินชาญวีรกูลยังไม่ได้แถลงนโยบายนั้นต้องพิจารณาว่าเป็นเรื่องสำคัญและจำเป็นเร่งด่วนหรือไม่จึงจะถือเป็นเหตุให้รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงนั้นที่มีอำนาจหน้าที่ดำเนินการไปพลางก่อนชั่วคราวหากพิจารณาถึงข้อแถลงโต้ตอบระหว่างนายสีหศักดิ์รัฐมนตรีต่างประเทศกับนายปรากสุคนรัฐมนตรีต่างประเทศกัมพูชาเป็นข้อโต้แย้งเกี่ยวกับปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาเพราะหากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศไม่แถลงคัดค้านในที่ประชุมย่อมทำให้มีผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศอย่างร้ายแรงโดยข้อโต้แย้งสามารถหักล้างข้อโต้แย้งปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาได้ทันควันมีให้ประเทศไทยตกอยู่ในสภาวะเสียเปรียบถือเป็นการรักษาผลประโยชน์แก่ประเทศชาติจึงเป็นเรื่องสำคัญและจำเป็นเร่งด่วนไม่อาจรอได้เป็นเหตุให้นายสีหศักดิ์รัฐมนตรีต่างประเทศดำเนินการไปพลางก่อนสามารถกระทำได้ถือเป็นข้อยกเว้นก่อนที่จะแถลงนโยบายแก่รัฐสภาตามรัฐธรรมนูญมาตรา 162 วรรค 2 โดยให้อำนาจรัฐมนตรีสามารถกระทำได้ไปพลางก่อนเท่าที่จำเป็นก็ได้แม้จะมีเอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรประจำสหประชาชาติที่สามารถประสานทางไกลกับรัฐบาลและปฏิบัติหน้าที่กล่าวถ้อยคำแถลงแทนรัฐบาลได้ก็ตามแต่เมื่อรัฐบาลอนุทินได้ถวายสัตย์ปฏิญาณต่อพระมหากษัตริย์แล้วถือว่ารัฐบาลชุดใหม่เข้าทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 161 วรรค 2 รัฐมนตรีสามารถดำเนินในกิจการกระทรวงที่เล็งเห็นได้ว่าจะก่อให้เกิดความเสียหายในอนาคตไปพลางก่อนเท่าที่จำเป็นเพื่อรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติ